มาพี่น้องมาพบกับบ่าวกึ่มนะครับ อีสานพาสแต็กครับผม เอ้า บ่ต้องเว้าหลายพี่น้อง <sighs> บ่ต้องอย่างมากมายพี่น้อง โอ้ ฝูงบินต่ำหลายขนาดพี่น้องเอ้ย
บ่มี บ่มี บ่มี
เออ บ่มีเนาะ โอ้ กลางคืน โอ้ ลืมไปว่ากลางคืน อ่ะ อะไรพี่น้องมา ซุปหมูพี่น้องเอ้ย แซบๆ นำกันพี่น้อง โอ้ย อย่าว่าล้อเลียนกันเด้อ ข้อยมักเบิ่งเด้อ พี่น้องวะ สะเดา สะเดา อันนี้ลาบปลาดุกเด้อพี่น้อง ผักแพว ผักกะแยงอันนี้ ผักกะแยงมี แข้วบ่ดี ย่ำบ่ได้ แต่คือย่ำแตงนี่ ผักลูก แซบๆ นำกันพี่น้อง โอ้ย ไปหลงย่ำยางซะเนาะ พี่น้อง แซ่บเลยพี่น้อง
น้ำเนี่ย น้ำ บ่ได้ทาครีมหยัง เป็นครีมอะไรวะ
ยอดมะระ แล้วผักใส่พี่น้อง
กระเทยทา
ขมๆ ต้องอีหยังมากมาย บ้านเฮาพี่น้อง
เออ เขาใส่ครีมอย่างอื่นเลย เขาไม่ทาครีม หนาบาง
ลาบปลาดุก เอ้า ลาพี่ลาน้องส่ำนี้แหละ สบายดีเจ้า